จะขอยกตัวอย่างแม่ที่ท่านยังไม่รู้จัก ท่านรู้จักแต่แม่ของลูกแม่ของลูก ท่านยังไม่รู้จักแม่ของโลก ถ้าเป็นแม่ที่ถูกต้องเป็นแม่ที่แท้จริงแล้วมันเป็นแม่ของโลกนะไม่ใช่แม่ของลูก ไม่ใช่แม่ของลูกคนเดียว มันเป็นแม่ของคนทั้งโลกนู่น โลกมันมีมาเพราะแม่เพราะแม่มันช่วยสร้างขึ้นมา โลกมีอยู่ได้ก็เพราะว่าพวกแม่เขาทำหน้าที่ มันแม่นี่เป็นแม่ของโลกอย่าให้เป็นแม่ของลูกมันเล็กเกินไปมันน้อยเกินไปมันมองดูกันแคบแคบ เขาให้ถือว่าโดยบุญคุณก็กว้างขวางหรือที่จะเป็นผู้ตอบแทนคุณก็ต้องตอบแทนให้กว้างขวาง หรือจะเป็นผู้มีบุญคุณก็มีกว้างขวางขอให้มารดาทั้งหลายจง ถือตนว่าเป็นมารดาของโลก เพื่อให้โลกตั้งอยู่ได้เพื่อให้โลกดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อให้โลกเจริญก้าวหน้า นี่เป็นมารดาของโลกคือเป็นแม่ ของโลก แม่หลายคนหรือบางคนไม่เคยคิดว่าฉันเป็นแม่ของโลก เป็นแม่ของลูกคนเดียวก็เป็นไม่พอเป็นไม่เต็มเป็นไม่ถูกใช่ไหมจะเป็นแม่ของโลกได้อย่างไร นี่ขอให้ คิดสักนิดเถิดคิดสักนิด อย่าหยุด เฉยๆคิดสักนิดก็จะมองเห็นว่าเออความเป็นแม่นี่มันเป็นแม่ของโลก เพราะว่าถ้าไม่มีแม่โลกมันไม่มีโลกมันไม่มีอะไรเหลือนะ ถ้าไม่มีแม่เป็นผู้นำวิญญาณของสัตว์ผู้เกิดมาแล้วมันไม่มีมนุษย์หรอกมันไม่มีมนุษย์มันมีแต่สัตว์เดรัจฉานหมดฮะ มันเป็นมารดานี่มันเป็นมารดาของโลกแม่นี่เป็นแม่ของโลกขอให้เป็น แม่ของโลกขอให้เรา รู้จักแม่โดยแท้จริง โดยสมบูรณ์ถึงที่สุดว่าแม่ของโลกแม่ของโลกก็ต้องรู้จัก จะสนองคุณพ่อแม่ด้วยสิ่งสูงสุดแล้วก็คือ ทำให้พ่อแม่เป็นญาติในพระศาสนา เป็นคำพูดที่ว่ามันมันมันกำกวมอะไรอยู่ จะขอใช้คำสั้นๆว่า โดยการทำให้พ่อแม่รู้ธรรมะ ทำให้พ่อแม่เป็นญาติ ในพระศาสนาแก่ศาสนาคือทำให้พ่อแม่รู้ธรรมะ ขอให้ลูกขนขวายทุกอย่างทุกทาง ให้พ่อแม่ได้รู้ธรรมะ เพราะพ่อแม่บางทีก็ไม่มีโอกาสที่จะไปศึกษาไปวัดไปวา อยากจะรู้ก็ไม่ไม่ได้รู้ เมื่อลูกมีโอกาสไปเล่าไปเรียนไปศึกษาไปอยู่ในฐานะที่จะพูดจะจาอะไรได้มากกว่าก็ขอให้ลูกเนี่ย ช่วยส่งข่าวมาให้แม่พ่อรู้ธรรมะ เธอทั้งหลายช่วยเป็นอนุสาวรีย์ที่ดีที่สุดให้แก่พ่อแม่ เธอเกิดมาจากพ่อแม่เหลืออยู่เหลืออยู่ยังไม่ตาย คอยเธอนี่เป็นอนุสาวรีย์ที่ดีที่สุดเป็นที่ระลึกแก่พ่อแม่ไม่มีอะไรเสมอเหมือน ไม่ต้องสร้างเจดีย์ไม่ต้องสร้างอะไรที่ไหนตัวเองนั่นแหละ ทำตัวเองให้เป็นอนุสาวรีย์ที่ดีที่สุดงดงามที่สุดเออสูงประเสริฐที่สุดเป็นอนุสาวรีย์ที่ดีที่สุดให้แก่พ่อแม่ ที่ล่วงลับไปแล้วหรือแม้ยังอยู่ก็ตามเราจะเป็นอนุสาวรีย์ที่ดีแก่พ่อแม่ ถ้าทุกคนทำอย่างนี้แล้วโลกนี้มีสันติภาพมีสันติสุข ไม่มีความทุกข์ไม่มีข้อเดือดร้อนใดๆเลย ขอให้ลูกหลานทุกคนกระทำตนให้เป็นอนุสาวรีย์ที่ดีที่สุดให้แก่พ่อแม่ตลอดกาลนาน